แล้วจ้า ตำสายบัว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูตำสายบัวค่ะ วัตถุดิบก็จะมีสายบัวค่ะ แล้วก็เป็นตีนไก่ แล้วก็ไก่ยอนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวโพด แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ บักนาว ปลาแดกค่ะ น้ำปลา ผงนัวค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีบักพริก กระเทียม บักกอกค่ะ ใบผักชีฝรั่ง หรือว่าใบขะเลื่อยของเฮา แล้วก็บักขี้เกียจค่ะ บักถั่วค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่บักพริกลงไปค่ะ เทบุบๆ ลงเลยค่ะ
เอาหยังใส่แน่ เอาหยังใส่แน่
หืม
บ่เห็นฝากเอาหยังใส่แน่
ฝากแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ไฮไลท์ของเราค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อุ๊ย เหี่ย เหี่ย เหี่ย